ชื่อนะคะจงกลชฎาการนะคะ อาชีพหลักก็เราทำจากสวนนะนะมีสวนก็ทำสวนตอนแรกก็ค้าขายบ้างเล็กน้อยนะค้าขายบ้างเล็กน้อยแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเราอายุเยอะอยากอยู่กับสวนมากกว่าอยากทำอะไรที่มันดูแลสุขภาพไปด้วยและก็มีเงินเข้ามาด้วยถือว่าเราก็ได้ได้ได้ทำอะไรที่ได้ที่มันมีความสุขกับตัวเอง จุดเริ่มต้นจริงๆเราก็ไม่ได้คิดที่จะขายนะคะก็คือเหมือนกับว่าเราต้องการผักที่มันปลอดสารพิษแล้วก็ปลูกในสิ่งที่เราจะกินกินในสิ่งที่เราจะปลูกเราก็พยายามใส่ลงไปมีมะนาวมีโน่นมีนี่เขาใส่หลายๆอย่างเอ้ยเรารู้ว่ายอดมันปูยอดลาล่วงแบบนี้นะก็มีผลดีต่อสุขภาพอย่างไรแล้วเราก็สิ่งที่เราชอบด้วยก็เลยปลูกตอนนั้นที่มันว่างก็เลยก็มีมันมีเวลาที่เราจะดูแลทำแล้วมันเพลินอยากปลูกไปเรื่อยๆปลูกไปปลูกไปมันก็กินไม่หมด พอมันกินไม่หมดเราต้องหาแหล่งที่จะเออระบายตรงนี้ไปด้วยและบังเอิญว่า เอ่อร้านขนมจีนร้านลุงเมืองอ่ะเราก็เป็นเพื่อนบ้านกันเราก็อยู่บ้านใกล้กันนะเราก็เอาไปขายไปแบ่งขายพอหลังๆก็ถือคิดว่าเราก็ส่งขายตลอดไม่ว่าจะเป็นยอดมันปูหรือว่ายอดละล่วงเราก็ส่งขายหมดเลยอาทิตย์หนึ่งสองวันเพราะว่าผักของเรามันมีจำกัดเราไม่สามารถที่จะรับออเดอร์ของเขาได้ทุกวันเพราะเริ่มแรกเราก็ปลูกแค่เอามาได้แม่กินกันในในครัวเรือนก็เอาตามกำลังที่ว่าเรารับได้ก็ส่งประมาณ สามสิบ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ถ้าเกิดว่าเขามีสั่งออเดอร์เยอะๆการปลูกผักชนิดนี้มันไม่ค่อยจะมีเรื่องยุ่งยากอะไรมากมายนะคะเพราะว่ามันเป็นผักพื้นเมืองของเราแล้วก็มันเป็นผักที่ดูแลง่ายแต่ว่าสิ่งที่เราต้องดูแลก็คือในเรื่องของการใส่ปุ๋ยแล้วก็ตัดแต่งกิ่งถ้าเราไม่แต่งกิ่งมันสูงเกินไปเราก็จะลำบากในการที่เราตัดแต่งกิ่งให้มันเป็นพุ่มและก็นอกจากนี้ก็คือน้ำถ้าเกิดเราปลูกเยอะๆนะต้องอาศัยน้ำด้วยยอดมันจะได้แบบอวบน่ากินแต่ถ้าเราไม่มีน้ำอ่ะยอดของมันมันก็จะไม่อ้วนมันจะไม่ชวนให้กินปุ๋ยที่ใส่ก็เป็นปุ๋ยที่แบบเราใช้ทั้งเคมีชีวอินทรีย์เพราะเราต้องอาศัยแบบให้มันเป็นธรรมชาติเพราะเรากินเองด้วยเอ่อต้องต้องปลอดภัยพื้นหลักสำคัญก็คือผักต้องปลอดภัยสำหรับข้อดีข้อเสียนะคิดว่ามีข้อดีมากกว่านะเพราะข้อดีหนึ่งผักที่เราปลูกไปแล้วมันสามารถเก็บเกี่ยวได้หลายๆครั้ง และข้อที่สองสำหรับคนที่ชอบอะนะเราทำไปเรามีความคิดสร้างสรรค์จินตนาการเอ๊ะอยากปลูกอะไรอยากทำอะไรทำให้เรามีความสุขสุขภาพจิตสุขภาพกายเราดีและเดินออกกำลังกายด้วยข้อเสีย ถ้าเราไม่ใช้ในเรื่องของสารเคมีอ่ะถือว่าแทบไม่มีข้อเสียเลยไม่มีอะไรยากถ้าปลูกผักอันนี้แค่ให้คนที่ชอบรักจริงๆนะรู้จักตัดแต่งใส่ปุ๋ยก็โอเคแล้วไม่มีอะไรยาก แล้วสำหรับคนที่ทำอาชีพอะนะปลูกได้เลยเป็นเป็นเป็นไร่อย่างเงี้ยคือมันสามารถเก็บเกี่ยวได้ทุกวันถ้าปลูกเป็นไร่เราสามารถแบ่งโซนวันนี้เก็บวันนี้พรุ่งนี้เก็บวันนี้เราแบ่งโซนได้เลยเก็บได้ทุกวันแล้วก็เราลงทุนครั้งเดียวอ่ะเก็บเกี่ยวได้ตลอดกาลเลยมันมันเป็นอะไรที่อยากแนะนำอยากส่งเสริมหลายๆคนให้มาทำในส่วนตรงนี้แล้วก็ยอดละล่วงอะนะเป็นที่เป็นที่ต้องการของท้องตลาดมากบางวันที่ตลาดไม่มีขายเลย ไม่มีขายเลยต้องต้องต้องหากันก็อยากสนับสนุนนะสำหรับคนที่ต้องการอยากจะปลูกทำเป็นอาชีพเอาได้เลยไม่มีเราไม่ต้องใช้สารเคมีแล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากในการที่เราจะทำในส่วนของตรงนี้ แนะนำให้ให้ให้ปลูกเลยคุณค่าของยอดยาล่วงอ่ะ มันเยอะคุณค่าทางอาหารของเขามันเยอะยอดมันปูมันก็เยอะแล้วก็ยิ่งถ้าเราปลอดสารพิษด้วยอ่ะก็รู้แล้วว่าผักพวกนี้ แทบจะไม่มีใครฉีดยาเพราะว่ามันไม่คุ้มกับการที่ตัวเองเอาไปเสี่ยงและราคามันก็ไม่ใช่สูงนักหนามากมายอะไรใช่ไหมมันมันไม่มันปลอดสารพิษอยู่แล้วคนก็เลยเป็นที่นิยมได้กินมากนะคะก็ถือว่าเป็นที่ต้องการของตลาดอีกเยอะเลยอันนี้ ค่ะสำหรับช่องทางในการติดต่อก็เอาเบอร์โทรกันแล้วกันนะเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า แปด สอง สี่ก็สามารถที่จะมาคุยปรึกษาสำหรับคนที่ต้องการจะปลูกหรือว่าจะเอามาแบ่งก็ได้โอเค <laughs>